ครับ ORP สาม นะครับ วันนี้มาแจ้งข่าวลือนะครับ ในส่วนของ iPad Pro ตัวใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะครับ จากที่มีข่าวลือในส่วนของการหลุดสเปคของ iPad ที่จะออกมาในปีหน้านะครับ ต้นปีหน้าก็เลยมีในส่วนของการเปรียบเทียบนะครับ ในส่วนของ iPad Pro กันเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยย้ำข่าวให้ฟังนะครับ ครับ เดี๋ยวมาฟังครับว่ามีสเปคอะไรที่แตกต่างกันครับ ครับ เริ่มจากหน้าจอนะครับ ก็ สิบเอ็ด นิ้วเท่ากัน iPad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยังใช้ Liquid Retina นะครับ แต่ iPad Pro สองพันยี่สิบสอง ใช้ Mini แอล อี ดี นะครับ ความสว่าง หกร้อย นิตครับ ในส่วนของชิปจะใช้ เอ็ม ทู ก็เป็นตัวใหม่ ในส่วนของหน่วยความจำจะเท่าเดิมนะครับ เริ่มต้นทั้งคู่ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก และสูงสุดอยู่ที่ สอง เทราไบต์ ในส่วนของแรมนะครับ อยู่ที่ แปด และ สิบหก จิก ในส่วนของการเข้าระบบนะครับ จะเป็นแบบ Face ไอ ดี และเขาบอกว่านะครับ กล้องหน้าและกล้องหลัง สิบสอง ล้านเท่ากัน อาจจะมีการเพิ่มกล้องเข้ามาในส่วนด้านหลังเป็น สี่ ตัวครับ ในส่วนของสายชาร์จช่องเสียบยังเหมือนเดิมก็คือเป็นแบบ Thunderbolt นะครับ ยู เอส บี ซี ในส่วนของโครงสร้างนะครับ เขาบอกว่านะจะปรับเปลี่ยนเป็นแบบกระจกนะครับ เหมือนกับ iPhone สิบสอง สิบสาม นะครับ สามารถชาร์จด้านหลังได้ เป็นอะไรที่สะดวกสบายนะครับ เหมือนกับใช้ iPhone วางชาร์จได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ครับ ในส่วนของปากกานะครับ คาดว่าจะใช้ Apple Pencil สอง นะครับ ก็ไม่แน่นะ ถ้าข่าวมีสินค้าออกมาอาจจะมี Apple Pencil สาม ก็ได้ อันนี้ก็ต้องรอดูครับ ในส่วนของ Magic Keyboard นะครับ อาจจะใช้ตัวเดิมอยู่ครับ ในส่วนของราคานะครับ ที่คาดการณ์กันอาจจะเพิ่ม สองพัน ก็คือตัวเก่าอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ตัวใหม่อาจจะเพิ่มเป็น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้ามีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างหรือมีการปรับเปลี่ยนกล้องอาจจะมีราคาขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ชิป เอ็ม ทู ด้วยนะครับ ความแรงก็เหนือกว่ามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ในส่วนนี้ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะหาข้อมูลนะครับ มายำข่าวให้ฟังในส่วนของตัวอัปเดตสินค้าใหม่ๆนะครับ ถ้ามาจะรีบแจ้งให้ทราบนะครับ ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า